สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาร้องเพลงเก็บเด็ก โดยมีทั้งหมด 5 เพลงด้วยกันนะคะ 1. เพลงผักมีวิตามิน 2. เพลงเอามือวาง 3. เพลงนกกระจิบ 4. เพลงแมงมุม 5. เพลงหนูน้อยอึ่งอ่างถ้าพร้อมกันแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ
เจ้าผักสีเขียว มีวิตามิน เด็กๆชอบกิน ชอบทานมากมาย แครอทผักบุ้ง กวางตุ้งหลากหลาย อร่อยมากมาย กินแล้วแข็งแรง
เอามือวางไว้
ที่หัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่บ่าช่างสง่าสง่าจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆ นั่นนกบินมาลิบลิบ นกกระจิบ1 2 3 4 5อีกฝูงบินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งและคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด หนูเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะกลายเป็นมดอาหารอึ่งอ่าง
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย